วันนี้ขออนุญาตมาคุยกับอาจารย์เรื่องของการเลี้ยงลูกนะคะอาจารย์
ยินดีครับ
แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะมาถึงการเลี้ยงลูกคงต้องย้อนกลับไปถึงการใช้ชีวิตคู่ของอาจารย์และภรรยาก่อน เพราะว่าการใช้ชีวิตคู่ของพ่อกับแม่เนี่ยย่อมจะมีอิทธิพลต่อการเลี้ยงลูกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ได้ยินข่าวมาว่าอาจารย์เนี่ยแต่งงานมาแล้ว แยกกระเป๋าสตางค์กันกับภรรยา แยกบ้านกันอยู่ด้วยไหมคะอาจารย์ตอนนั้น
คำว่าแต่งงานมาแล้วเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าเคยแต่งมาแล้วแล้วมาแต่งใหม่
ค่ะหลังจากแต่งงาน
หลังจากแต่งงานกับ
ค่ะ
เพราะว่าผมมีภรรยาคนเดียวแล้วก็มีลูกคนเดียว
คนเดียวค่ะ เป็นลูกสาวคนเดียว
ลูกสาวคนเดียว
ค่ะ
คุณอยากจะรู้ว่าพอแต่งงานแล้วเนี่ย ได้ยินมาว่าผมแยกกระเป๋าตังค์กัน ไม่ใช่เพียงแค่แยกกระเป๋าตังค์กัน ใครหาใครใช้
ค่ะ
แต่ว่าภรรยาผมเขามีทรัพย์สมบัติเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้
ค่ะ
และเขาและผมมีเท่าไหร่เขาก็ไม่รู้ คุณคงงงหลายคนในประเทศไทยน่าจะงงว่า แล้วมันแต่งกันทำไม ในเมื่อเงินทองไม่รวมกัน
เพราะว่าเขาบอกว่าการแต่งงานใช้ชีวิตคู่ก็เป็นเหมือนคนคนเดียวกัน ทุกเรื่องก็เสมือนเป็นคนคนเดียวกัน แต่นี่เรื่องสำคัญคือเรื่องเงิน แยกกระเป๋ากันซะเลย
คุณพูดถูกว่ามีคนจำนวนหนึ่งคิดว่าการแต่งงานแล้วเหมือนคนคนเดียวกัน เธอเป็นของฉัน ฉันเป็นของเธอ
ค่ะ
แต่ผมสองคนได้คุยกันว่ายังไงก็ตาม ไม่เป็นจริง ที่บอกว่าเป็นคนคนเดียวกันและเป็นของกันและกันเนี่ยไม่จริง เราก็ยังเป็นของเรา เขาก็ยังเป็นเขานี่สมมุติว่าคุณเป็นคู่ครอง
ค่ะ
เราต่างคนต่างเป็นตัวของตัวเอง แต่เราใช้ชีวิตเป็นเพื่อนสนิท ที่อยู่ด้วยกัน เราชีวิตเนี่ยมันต้องการเพื่อน เป็นครอบครัว และเพื่อที่จะสืบเผ่าพันธุ์
ค่ะ
จะได้มีลูกเอาไว้สืบเผ่าพันธุ์ต่อไปมนุษยชาติมันสร้างมาอย่างนั้น เพราะฉะนั้นผมกับภรรยาผมก็เลยคุยกันตั้งแต่ก่อนแต่งงาน ว่าเราจะเป็นเพื่อนสนิท แล้วเพื่อนสนิทเนี่ย มันจำเป็นไหมว่า จะต้องเอาเงินมารวมกัน มันจะยุ่งเปล่าๆเพราะฉะนั้นต่างคนต่างยังมีอิสระต่อกันเหมือนเดิม
ค่ะ
ผมหาเงินได้เท่าไหร่เขาก็ไม่เคยมานั่งถาม กระเป๋าสตางค์ผมเขาก็ไม่เคยเปิด กระเป๋าสตางค์เขาผมก็ไม่เคยเปิด ต่างคนต่างมีรายได้ต่างคนต่างก็ใช้จ่ายไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีปัญหาตรงไหน
ค่ะก็แสดงว่าเป็นรูปแบบความรักที่สามารถออกแบบเองได้แต่คราวนี้เนี่ยพอเรามาใช้ชีวิตคู่อยู่ในบ้านร่วมกันแม้จะเป็นเพื่อนสนิทแต่ก็ต้องมีค่ากับข้าวกับปลาไปดูหนังไปทานข้าวไปเที่ยวแล้วอย่างนี้ต้องเหมือนเพื่อนสนิทต้องแชร์กันไหมคะอย่างหนูไปกินข้าวกับเพื่อนสนิทก็ต้องแชร์กันช่วยกันออกแบ่งกันแล้วอาจารย์กับภรรยาทำยังไงคะ
เราเป็นเพื่อนสนิทกันมากๆใช่ไหมครับที่ตกลงกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เวลาเพื่อนกันจริงๆรักกันมากๆเนี่ย มันไม่ต้องคิดเล็กคิดน้อย
อืม
ไปด้วยกัน ผมคิดว่าผมสะดวกที่จะจ่ายผมก็จ่าย วันไหนเขาสะดวกที่เขาจะจ่ายก็ให้เขาจ่าย แล้วเราก็จะคิดอยู่ในใจ ว่า เขารับราชการ ผมเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย ผมคิดว่าผมพอจะมีรายได้มากกว่า ผมก็แย่งจ่ายเยอะกว่า
<laughs> ค่ะ
ก็เป็นของธรรมดาเพราะถือว่าเราก็อยู่ด้วยกัน
ค่ะ
และบางครั้งเขาก็บอกว่ามื้อนี้ขอเขาเลี้ยงนะ
อ่า
เขาก็เลี้ยง แต่ไอ้ที่จะยุ่งเนี่ยก็คือ เงินที่ใช้ส่วนกลาง ของในบ้าน
ค่ะ
ค่าน้ำค่าไฟ ค่านู่นค่านี่ที่ใช้ส่วนกลาง ตอนแรกเลยเนี่ย เราก็มีบัญชีบ้านเราเรียกว่าบัญชีบ้าน
ค่ะ
เป็นบัญชีที่ใช้จ่าย ทั่วไปเบ็ดเตล็ดในบ้าน ก็ ใครมี รายได้เข้ามาก็โอนเข้าไป จำนวนหนึ่ง เขามีรายได้เขาก็โอนเข้าไป ไม่ต้องคิดเล็กคิดน้อยว่าฉันโอนมากกว่าเธอเธอโอนมากกว่าฉัน เมื่อโอนเข้าไป แล้วเราก็มาเปิดบัญชีมาดู อัพบุ๊กมาดูโอ้ตอนนี้มันเหลือน้อยแล้วเราก็โอนเข้าไป
บุ๊กนั้นเป็นชื่อใครคะอาจารย์
บุ๊กนั้นเป็นชื่อสองคน
<laughs> ค่ะ
เพราะเป็นบัญชีบ้าน
ค่ะ
แล้วก็เขาก็โอนเข้าไปเราก็โอนเข้าไป คราวนี้มันก็ไม่ค่อยสะดวกนักที่มันมีบัญชีบ้านแล้วโอนไปโอนมา คุณรู้ไหมว่าพัฒนาการมันพัฒนามาเรื่อยๆพอหลังจากประมาณสัก10 กว่าปี กลายเป็นว่า มันมี credit card เกิดขึ้น ค่าน้ำค่าไฟ ผมก็บอกว่าตัด credit card ผมไปเลยก็แล้วกัน
ค่ะ
ผมไม่ต้องยุ่ง พูดง่ายว่าพอเขาเก็บเขาก็ไปเก็บตัดไป credit card ผมก็ไม่ต้องแตะต้องค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วไอ้บัญชีนั้นก็เลยเกือบจะไม่ได้ใช้เพราะว่ามันส่วนใหญ่ก็ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ก็ตัดไปเรียบร้อยหมดแล้ว บัญชีนั้นก็เหลือนิดเดียว ก็เหลือแต่ค่าอาหาร
อืม
ภรรยาผมคุณอ้อยเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาก็ควักเงินเขาว่าจ่ายค่าอาหารไปเรื่อยๆ ตกลงมันเลยกลายเป็นแบ่งโดยปริยายทีนี้เดิมแบ่งเอาเงินใส่
ค่ะ
ตอนหลังก็เลยค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรต่ออะไรผมจ่ายไปแล้วผมจะได้ ไม่ต้องยุ่งรายละเอียดบัญชีก็ไม่ต้องดูเพราะบัญชีก็เริ่มแห้งลงเพราะว่าเงินส่วนใหญ่ไปแล้ว ภรรยาผมก็เลยจ่ายค่า ค่าอะไรที่เป็นจีปาถะในบ้านทั้งหลายค่าอาหารค่านู่นค่านี่
ค่ะ
ส่วนค่าใหญ่ๆเนี่ยผมผูกกับบัญชีแล้วตัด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 เรียบร้อยหมดแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยอยู่กันอย่างนี้โดยไม่มีปัญหาไม่เคยรู้เลยว่าเขามีเงินเท่าไหร่เพราะผม
ค่ะ
เขาก็ไม่รู้ว่าผมมีเงินเท่าไหร่
ทุกวันนี้เนี่ยทราบหรือยังคะว่าแต่ละคนมีเงินในบัญชีเท่าไหร่หรือว่ามีทรัพย์สมบัติเท่าไหร่หรือว่ายังไม่ทราบ
รู้แล้ว
เป็นยังไงคะอาจารย์
ที่รู้เนี่ยเพราะว่าผมไปเป็นสมาชิกวุฒิสภา เมื่อปี 2543 พอเป็นปั๊บเนี่ยกฎหมายเขาบังคับ
อืม ค่ะ
ให้แจงบัญชีทรัพย์สิน
อืม
ผมเองก็เลยต้องรวบรวมบัญชีของผม แล้วก็บากหน้าไปถามภรรยาผมว่า
ค่ะ
คุณอ้อยช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมว่าคุณมี ทรัพย์สินเงินทองอะไรบ้างมีรายได้อะไรมีเงินฝากเท่าไหร่เพราะผมจะต้อง เปิดเผยร่อนจ้อนตัวผม
ค่ะ
พร้อมภรรยา ผมก็เลยเพิ่งรู้ว่าโอ้เขามีอย่างนี้ และเขาก็เลยรู้ด้วยว่าโอ้ผมมีอย่างนี้ต่างคนต่างเพิ่งรู้
ค่ะ
คุณรู้ไหมว่า ลูกผมก็ไม่เคยรู้เลย ตั้งแต่เขาเกิดจนกระทั่งผมแจงบัญชีทรัพย์สิน เขาไม่รู้เลย
อืม
และแจงบัญชีทรัพย์สินแล้วเนี่ย ตอนนั้นเขาอยู่ต่างประเทศเขาก็ไม่รู้อีกว่าผมมีเงินมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรื่องลูกเราจะเล่าให้ฟังในตอนหลังว่าและลูกเนี่ยเขามารู้ได้ยังไงว่าผมมีเงินแล้วเวลาไหนที่ผม เริ่มเปิดให้เขารู้อันนั้นขอเป็นความลับไปก่อน
ได้ค่ะพอมาทราบแล้วว่าแต่ละคนเนี่ยมีทรัพย์สินเท่าไหร่จากการใช้ชีวิตคู่มา10-20 ปีไม่เคยทราบเลยหลังจากที่รู้แล้วเนี่ยมันเปลี่ยนไหมคะอาจารย์เพราะบางคนบางครอบครัวต้องยอมรับว่าคนยุคใหม่สมัยนี้เรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่ยิ่งมารู้อะไรทีหลังแบบนี้มันจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นสำหรับอาจารย์เป็นยังไงคะ
ผมไม่เห็นว่ามันมีอะไรเปลี่ยน เงินผมทรัพย์สินผมก็เป็นของผม เงินภรรยาผมทรัพย์สินภรรยาผมก็เป็นของเขา
ค่ะ
ก็ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกัน นะครับ จะมีอยู่บ้างก็คือ บางทีเนี่ยเงินสดมันช็อต เพราะว่าเงินมันยังไม่ลงตัวที่มันจะไหลเข้ามาเขาบอกเฮ้ยเขายืม10,000
ค่ะ
แล้วผมก็ไปคืนเขาบางทีเขาก็ยืมผม 20,000 แล้วเขาก็มาคืนผม ก็มันก็มีแค่นั้นไม่เห็นยุ่งตรงไหนเลยนี่พูดจริงๆ
ค่ะ ค่ะมันดูเหมือนเป็นชีวิตคู่ที่มีอิสระต่อกันส่วนหนึ่งด้วยนะคะอาจารย์
โอ้ถ้าเงินเป็นอิสระ
ค่ะ
ชีวิตก็เป็นอิสระเยอะ
ค่ะ
คุณเคยเห็นไหมคนที่เขา กระเป๋าเดียวกัน
อืม
แล้วก็ระแวง
อ่า
นี่เอาเงินไปทำอะไร
ค่ะ
ส่วนใหญ่ผู้หญิงก็จะซักแหละผู้ชายก็จะเธอไม่ไว้ใจฉันเหรอถึงมานั่งถามว่าเอาเงินไปทำอะไร
เดี๋ยวก็รู้เองอ่ะทำไมต้องถามเอออย่างนั้นค่ะ
และเคยเห็นไหมว่าเสร็จแล้วผู้ชายก็เลยรำคาญเอาเงินซ่อน
อืม
มีรายได้ก็ซ่อนรองเท้าซ่อนนู่นซ่อนนี่ไม่ให้เมียรู้
อ๋อ ค่ะ
แล้วพอเมียจับได้ไปกันใหญ่เลยอันนี้เขาก็ไม่เคยยุ่งกับผม ผมไม่เคยเห็นเขาหยิบกระเป๋าตังค์ผมเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ค่ะ
และผมก็ไม่เคยเปิดกระเป๋าตังค์เขาและไม่เคยสนใจด้วยซ้ำ
ค่ะ
แต่อันนี้นะครับ ผมอาจจะโชคดี ที่เราสองคนมีรายได้พอเลี้ยงตัวเองได้ แต่ถ้าเกิดคนหนึ่งมีรายได้
อืม
อีกคนหนึ่งไม่มีรายได้เป็นเงินเป็นแคชเป็นเงิน แต่ต้องทำงานบ้าน หรือต้องทำงานประเภทที่ จริงๆแล้วเขาทำงานหนักนะครับทำงานบ้านทำงานเลี้ยงลูกทำงานทุกอย่าง
ค่ะ อืม
และต้องหวังเอารายได้ที่เป็นเงิน เขาเป็นรายได้เหมือนกันแต่ไม่เป็นเงินเขาทำให้ที่ครอบครัว
ค่ะ
ต้องหวังรายได้ที่เป็นเงิน โมเดลนี้อาจจะใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ต้องดูด้วยว่าแต่ละคนเป็นอย่างไร และโทษทีของผมโชคดี ทั้งสองคนมีรายได้พอที่จะจ่ายทั้งคู่
ค่ะ
ไม่ได้ขัดสนคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง มีอีกคนหนึ่งไม่มี
ค่ะ
ถ้าคนหนึ่งมีคนหนึ่งไม่มีผมว่าโมเดลของผม อาจจะทำงานได้แต่ต้องมีข้ออะไรต่ออะไรมากกว่านี้อีกหน่อยนึง
อืม ค่ะ
ก็เล่าให้ฟังอย่างนี้กันแล้วกันนะครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นสูตรลับสูตรรักที่ของแต่ละคู่แต่ละคนไม่เหมือนกันของอาจารย์จะลงตัวแบบนี้
ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
ถ้าหากว่าคนที่ชมอยู่จะเอาไปใช้ก็อาจจะต้องปรับให้เหมาะกับคู่ของตัวเองด้วย
ถูกต้อง
ไหนๆก็มาเรื่องของการใช้เงินค่าใช้จ่ายแล้วพอมีลูกเนี่ยอาจารย์คะลูกถือว่าเป็นของกลางเป็นส่วนกลางของพ่อและแม่
เออ
เงินที่ใช้เลี้ยงลูกเนี่ยเราคุยเรื่องเงินใช่ไหมคะเงินที่ใช้เลี้ยงลูกเนี่ย
อืม
ใครเป็นคนดูแลใครเป็นคนออกค่าเรียนหนังสือค่าแพมเพิร์สสมมติค่าผ้าอ้อมค่านมค่าหาหมอตรงนี้หารกันเหมือนเดิมไหมคะ
เอออันนี้น่าคิดผมอย่างที่บอกคุณว่าผมไม่ได้หารนะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าเราได้มีการวางแผนที่จะเลี้ยงลูกก่อนที่จะ ท้อง
อ๋อ
เพราะว่าผมแต่งงานกันแล้วหลายปี เพราะผม คุยกันว่า ถ้าเราโสดอยู่ และเรามีลูก เราจะได้ใช้ชีวิตทั้งสองอย่างระหว่างที่เราใช้ชีวิตคู่โดยไม่มีลูกกับใช้ชีวิตคู่ที่มีลูก
ค่ะ
ถ้าเรารีบมีลูกแล้วเราจะไม่มีโอกาสได้เรียนรู้ว่าชีวิตคู่ที่ไม่มีลูกเป็นอย่างไร ก็เลย คุมกำเนิดอยู่สัก3 ปี 4 ปี
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นจึงมีลูกเอาเป็นว่าเราวางแผนอย่างไรเนี่ยผมจะเล่าให้คุณฟังในตอนต่อไปดีไหม
ได้ค่ะ